สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เราก็อยู่พิกัดที่อำเภอนางรองนะคะ วันนี้สายบุญกำลังเริ่มเดินขบวน แต่มีบางส่วนไปแล้วนะคะ ถ่ายไม่ทันมือถือค้างนะคะ โอ้ ขบวนยาว รถเยอะมากเลยค่ะ โอ้ เงาจนตาแตก <laughs> เงาจนตาแตกว่า มีแต่คันหล่อๆเลย จัดหนักจัดเต็มทุกคันเลยค่ะ สามช่ารัวๆ ทีมงานก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ บางส่วนก็ยังมาไม่ถึงนะคะ โอ้ ควันจุกตูด เริ่มทยอยตามตูดกันมาเรื่อยๆค่ะ ต้องกราบขออภัยนะคะ วุ้นอยู่ในรถนะคะ ไม่ได้ลงไปข้างล่าง ปิดท้ายด้วยน้องมะนาวนะคะ โอ้โห ไปทำมาใหม่สุดอลังการเลย เบิดไป หมดแล้วค่ะ คันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายปิดท้ายแล้วนะคะ เดาเอาพี่น้อง <laughs> บ่แม่นบ้านข่อย ข่อยบ่ฮู้เนาะ น่าสิเบิดแล้วล่ะ ตากล้องหนีแล้ว มีตากล้องด้วยนะคะ ส่วนตีเล็กอยู่ทางเทิงค่ะ ไม่ใช่อยู่ข้างบน <laughs> เอาละ ตีเล็ก มื้อนี้ตีเล็กมาแปลก ตีเล็กไม่เคยแต่งตัวแบบนี้นะคะ วันนี้โดนบังคับนะ เสื้อแม่ยายนะ <laughs> จวดเถาจวดประท่านเขาเท้า เอาใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น อหย่างคือยิ้ม
ทันอยู่
เด้
แซงหมู่นี่อีก
เด้ ช่วงนี้ต้องสะสมบุญไว้หลายๆ พี่น้อง เฮ็ดตามกำลังศรัทธาเฮานี่ล่ะ ได้บุญเบิดว่าแต่เฮาเฮ็ด ขบวนแนมไกลๆบักยาวพู้นน่ะ มันเป็นคูแหม อย่างงามว่ะ มันต้องอยู่เทิงๆรถถ่ายติ อยู่ผู้หนึ่งขับ ผู้หนึ่งอยู่เทิงๆถ่าย มันสิอย่างงามเลย
นี่วัด
ถนนมันแคบเด้อพี่น้อง
นั่นๆ วัดนะ แนมเห็นอยู่นะ
อ๋อ อันเฮาไปทางลัดเนาะ โอ้ ท้องฟ้าแหม คือสวยงามแท้ เก็บบรรยากาศข้างทางก่อนพี่น้อง ถ่ายเสาไฟฟ้าให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อ เห็นฟ้ามันงาม แต่ว่าดีเด้ มื้อนี้ฝนบ่ตก คันอยู่บ้านวุ้นตกแล้วนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขา
ตกเลย ภาพ
ภาพกระตุกว่าติ กระตุกแบบใด
กระตุก
อันนั้นมันคนซัก เฮาไปทางลัดทางไหนติ
อันนี้ก็ได้
เฮาไปทางนี้เลย สันไปพุ้นมันเต็ม มันเข้าบ่ได้ดอก เชื่อเขา คันว่าเลี้ยวก็เลี้ยวโลด โอ้ย หาขัวคนเฮ้ย เลยสิตัวต่ำรถ จวดไปนี่ จวด เราก่อนที่เราจะถ่ายคลิปแต่ละที่ว่าไปที่ไหนยังไงนะคะ เราต้องมาดูเส้นทางก่อน แต่นี่เราวางแผนไว้หมดแล้วค่ะทุกคน เรามาดักรอตรงนี้เลย เฮาต้องมาเบิ่งลาดเลาไว้ก่อนพี่น้อง นี่มาถ่ายซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้ รถมันสิติด เนี่ย รถมันสิมาออกนี่ เฮาต้องไปลัดก่อนพี่น้อง ทางมันแคบ เอา อ๋อ นั่นดี มาแล้ว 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 <laughs> ตีไปอยู่หม่องฮ่มตี อยู่เดิ่นฮ่มใดใด เอา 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 จ่งไว้แน่โกรถนั่นน่ะ <laughs> มีฮ่มบ่ นั่นฮ่มหนึ่งนั่นอยู่หั่นนั่นน่ะ เหลือไว้ให้เฮาอยู่ติ นี่ อันนี้หมู่เขาเจ้ามาก่อนนะพี่น้อง
ใช่
บ่ว่ารถไงนี่ โอ้ นี่ผู้สาว ผู้สาวตื่นเบิ่ง คุ้นๆ ว่าเจนี่วะ
คุ้นที่เฒ่า
เออ คุ้นแฮง มีฮ่มบ่เฒ่า
มี นี่ล่ะ
ใส่ฮ่ม
นี่ล่ะ
อุ้ย มาสร้างว่า ไปจวดเฒ่าจวด ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มเข้ามาในวัดแล้วจ้ะ โอ้โห โอ้ ดูเดือด โอ้ เดี๋ยวบุญสิลงไปถ่าย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดแล้วค่ะ โอ้ อย่าติดเด้อ อย่าติดเด้อ เพลงเริ่มขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ เอาผัวข่อยหาย ผัวข่อยหายไปไสเหรอ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็พามาดูบรรยากาศตอนถึงวัดนะคะ ระหว่างเดินขบวนถึงวัดนะคะ ไว้มาเจอกันต่อคลิปหน้า ถ้าวุ้นไม่ได้ถ่ายต่อยังไงก็ไปดูต่อที่ช่องตี๋เล็กสายมันนะคะ สวัสดีค่ะ